โอ้โหมีแดงโง่ด้วย
ฟังให้เพราะนะฮะ อดีตเป็นยอดนักมวยไทยของประเทศครับ
ใช้ชื่ออะไรฮะ
ปัจจุบันคือคนขี้เมาแถวนี้ฮะ
มีเมียเด็กมาต้องตัวเจ็บร่างกายไม่ต้องนึก ต้องการ อย่าไปตะแบ เลี้ยวแรงโรยลา ร่างกายไม่ไหว ต้องใจ โดมยามีกูน้องออกกว่าต้องมายา บำรุง มีเมียเด็กมาต้องตัวเจ็บโค มายาหูใบหน้า ยาวตา ไปไหล ได้เมียยังจ้า โบราณอย่าวงใจใช่ไหมป๊า ว่าไม่ลงไว้หัวประไม้หัวจูงไปเรือเรือโม
ช่างไฟช่วยดูกระแสไฟหน่อย
มงไม้ปอง
อ่าถ้าไฟอย่างเงี้ยดี
ผมได้เมียเด็กตามจะไปต้องการแต่หน้า ลำคาญก็มีนางมาใจจองหนุ่มๆกีชาดอกมาเอา รอตาลมมาเด
พักอยู่นู่นครับ
อารมมาโน หาจุลีนะ
มีแดนเซอร์ส่วนตัวด้วย
ต้องหัวมา หัวจงอ้าวซ้ายขวาซ้าย ไม่เอาลืมเนื้อ โองกา เงาหูไปนะก็ยาววางไปไล่
อย่าเอาอาไปไล่นะครับ
ได้เมียยังจ้าโบราณอย่าไว้ใจสี่สิบบาทไม่ลองโบราณบอกอย่าเทีย
ไม่ใจ
โอ้โหลำยองอยู่เลยโอ้โหขโมยลาไป เราขาวหลวงหลวงเพิ่งว่า
มีเมียเด็กต้องตรวจเช็คร่างกาย
ไม่เน่าแล้ว โอ้ไปนะเอาลืมเนื้อเริ่มด้วยหน่อย
การ แซนด้า
ลำคาญ
น่าสงสารผู้ชายขี้เมา
โอ้ หัวอยู่ไหนบอก
ผัวเมานอนหลับมาคนเดียว
อ๋อนะครับขอ
กูว่าไปด้วยกันทั้งสามคนเลยละ มึงจะไปอยู่ไหนก็ไปกันเลย
ทีมใหม่ฮะทีมใหม่อ่างและเพื่อนเพื่อน
อะ
อ่างและเพื่อนเพื่อน
เมียเดินตามตะไปตกตาแต่หน้า เอาเอา
นี้เมียเด็กต้องตัวเจ็บ ร่างกายโอ้พวกผู้ชา
ยังยังยัง
ยมันเป็นเอกหรือเปล่า
ยัง ยังยังไม่ไป อีกยังไม่เลิกอีกเออ
ต้องใส่ถุงยางป้องกันเอาไว้ก่อนถ้ามันแข็งมันอ่อนต้องใส่น้ำลาย
ได้เมียเด็กตกกา เราขาวหึงเลยไม่ไรน้องน้องน้องนะครับปีนี้ขอให้แฟนแฟนร่ำรวยนะครับขอเสียงตบมือหน่อย
ก็ เรียกว่าไม่อยากให้พวก